สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าเต็นท์ Master Series ของ Coleman นะครับผมจะเป็นชื่อรุ่นว่า CS Wide 2 Room เต็นท์นะครับผม 4S ก็คือ 4 ฤดูก็คือ 4 Season เต็นท์รุ่นนี้คือ Master Series เนี่ยทำสำหรับ 4 ฤดู คือไม่ว่าจะเป็นหนาวจัดหิมะตก หน้าร้อนหน้าฝน เจ้าตัวนี้ควบคุมอยู่ครับผม เราจะมาดูรายละเอียดข้างใน อย่างแรกก็คือเป็นเต็นท์4-5 คนมีห้องนั่งเล่นโอ้โหดูลักษณะการมี tarp ข้างหน้านี่สวยงามมากครับ เนื้อผ้าอย่างดี เรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ เจ้า Master Series Wide 2 Room Curve เนี่ยนะครับผมหลักๆก็จะเป็นเต็นท์ที่แบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือส่วนห้องนอนกับห้องนั่งเล่นนะครับผมจะมีเราสามารถต่อระเบียงด้านห้องนอนคือทางเข้าห้องนอนได้ ทางเข้าด้านหน้าได้อีกทางนะครับ ตัวทางเข้าด้านหน้าไอตัว shelter เนี่ยลักษณะไม่เหมือนชาวบ้านใช่ไหมครับ จะมีด้านข้างมาอีก แล้วสามารถปิดกันฝนด้านข้าง หรือ เราจะเปิด แล้วก็ต่อเติมเสาทำให้มีที่บังแดดมากขึ้นอีกครับผมน่าสนใจมากเลยครับ เจ้าตัวเต็นท์รุ่นใหม่เนี่ยนะครับผมออกแบบมาพิเศษอีกอย่างหนึ่งมี fly sheet เนี่ยนะครับผมมาคุมเต็นท์ทั้งหมดอีกหนึ่งครั้งเลย เพื่อให้เกิดการกันฝนอย่างดีเยี่ยมครับ อย่างที่บอกครับตัวนี้มันเป็นเต็นท์4ฤดู เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทางเลือกให้เราใช้เยอะมากครับผม ตัวนี้สามารถเปิดเป็นมุ้งเพื่อระบายอากาศได้ด้านข้างนะครับ เข้าไปในตัวเต็นท์ได้เลย inner เนี่ย inner เต็นท์เนี่ย flow ได้เลยครับขณะเดียวกันครับสามารถปิดกันฝน แล้วก็กันความหนาวได้ครับ ส่วนด้านหลังเต็นท์ที่เชื่อมกับห้องนอนนะครับ เราก็สามารถเปิดเพื่อเป็นทางเข้าออกได้ทั้งหน้าและหลัง ในขณะเดียวกันตัว fly sheet ที่เป็นหน้าเต็นท์หน้าไอเป็นของทางเข้าเนี่ยครับก็สามารถเปิดมาแล้วก็ทำเป็นระเบียงเสริมได้อีกครับ ด้านหน้าเนี่ยครับถ้าเกิดฝนตกหนัก เราก็ต้องการปิดไม่ให้น้ำเข้า หรืออากาศหนาวจะจัดก็สามารถพับลงมา แล้วก็รูดซิปปิดได้ซ้ายขวาครับ ด้านหน้านะครับผมก็เราสามารถปรับให้เป็นมุ้งกันยุงในยามกลางคืนได้สบายๆครับ เปิดปิดได้แล้วแต่สะดวกครับ เจ้าตัว Master Series Curve นี่นะครับผมชอบอันหนึ่งเลยพิเศษมากเลย เจ้าห้องนั่งเล่นนี่นะครับ มีบรรยากาศพิเศษครับ ไม่ธรรมดานะครับ ผมเรียกมันว่าจะเรียกว่าอะไรดี moonroof หรือ sunroof ก็ได้ครับ เราปิดมือกลางวันแล้วก็ปิดให้ไม่แดดเข้า กลางคืนนะครับ เราก็เปิดให้มองเห็นแสงพระจันทร์ อันนี้โรแมนติกมากครับ ส่วนไอ้พวกนี้เราก็สามารถม้วนเก็บได้นะครับผม เจ้าเต็นท์ตัวนี้นะครับ ผมถือว่าถ้าเรานั่งข้างในนะครับ เป็นเต็นท์ ที่มีห้องนั่งเล่น มีอากาศถ่ายเทได้อย่างดีนะครับ ดูครับ ตัวมุ้งเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพื่อให้อากาศถ่ายเทในขณะเดียวกันถ้าเกิด ฝนตกหนัก แล้วก็ มีแดดสาดเข้าฝั่งนี้แล้วก็ ปิด กันฝนกันแดดได้ครับ ด้านใน inner นะครับก็โอ้โหห้องนอน กว้างโอ่โถงนอนได้ 4-5 คนสบายๆเลยนะครับ ครอบครัว แล้วก็แน่นอนครับมีมุ้ง หน้าหลัง ระบายอากาศได้ดีซ้ายขวา เรียกว่าถ้าร้อน ก็เปิดมุ้งให้ลมระบายอากาศนอนสบายแน่นอนครับ เรามาดูวัสดุกันบ้างครับโอ้โหอยากให้ลองมาสัมผัสผ้าที่ปิดหน้าต่างด้านในห้องนอนครับ มันเหมือนผ้าปูที่นอนนุ่มๆครับได้สัมผัสแล้วนี่คือเขาถึงเรียกว่า Master Series ครับเขาเลือกคัดสรรของคุณภาพจริงๆครับ เจ้าตัวเต็นท์เนี่ยนะครับทำจากโพลีเอสเตอร์ 68D นะครับผม แล้วก็ ส่วนด้านเจ้าตัวพื้นเต็นท์เนี่ยนะครับ แน่นอนครับผมโพลีเอสเตอร์ 210D ครับหนา กันน้ำครับ เจ้าผ้าตัวเต็นท์เนี่ยนะครับผม เป็นวัสดุ ซึ่งหนามากเลยคือเป็น 210D นะครับเต็นท์เป็น 210D นะครับตัวเดียวกับพื้นเลยนะครับผมหนาทนทาน กันฝนครับ flysheet เสริมที่ทำให้ กันฝนเข้าไปอีกนะครับผม ทำจากโพลีเอสเตอร์ 75D ครับผม เคลือบกันฝนแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Master Series 4S Wide 2 Room Master Series ตัวนี้ครับ เป็นเต็นท์ที่โอ้โหน่าใช้ นะครับ ปราณีต คุณภาพของวัสดุดีเยี่ยม การระบายอากาศ การถือเป็นเต็นท์ที่เรียกว่า 4 ฤดูได้อย่างครบถ้วนนะครับ วัสดุการระบายอากาศพื้นที่การใช้สอย ผมถือว่าเป็นเต็นท์ที่ น่าใช้จริงๆครับผม Master Series ตรงนี้ฝากไว้ในอ้อมใจเลยครับ